ธนาคารสิงคโปร์ มาจ่ายให้กับ จีน จีนก็เลยยอมรับ ถึงแม้ว่าพันธบัตรเป็นของลาวแต่ว่า บี ซี ค้ำจากสิงคโปร์ เขาก็เลยได้กำไรสองต่อ คือพอได้กำไรจาก การซื้อพันธบัตร ให้ให้ให้รัฐบาลลาวออกพันธบัตรมาหกสิบบาทแต่ขายร้อยอันนี้หนึ่งกับหนึ่งต่อแล้วนะ กำไรเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่สอง พอพันธบัตรที่ยังค้างอยู่กับเขาส่วนหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขามีพันธบัตรเต็มไปเป็นเป็นเป็นตั้งนะ เขาก็เอา ให้รัฐบาล ลาวเนี่ย ในเมื่อคุณไม่มีเงินจ่ายให้เขา เขาไปขึ้นเงินไม่ได้ ก็ให้ขายทรัพย์ ขายทรัพย์สิน อย่างเช่น ขายเหมือง ประเทศลาวมีมีป่าไม้ มีเหมืองมีภูเขา อ่ะผมซื้อเหมืองเหมืองเนี้ย รัฐบาลขายให้ ขายให้เสีย หมื่นล้าน เสียก็ ให้รัฐบาลจีนน่ะ มาตรวจสอบว่า เหมืองเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่ พอมาตรวจสอบปุ๊บมันมีแร่ทองคำมีแร่เพชรแร่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นนะ รัฐบาลจีนก็ให้ราคาว่าเออเหมืองเนี้ยรัฐบาลจีนขอซื้อ สองหมื่นล้าน รัฐบาลลาวใช้หนี้เสียหมื่นล้านเสียก็ไปขายให้ต่อให้จีนอีกเป็น สองหมื่นล้านเสียก็ได้กำไรอีกต่อหนึ่ง หมื่นล้าน แล้วทำอย่างเงี้ย ในประเทศลาวทั้งหมดเลยทำแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเท่ากับว่าการลงทุนที่เกิดขึ้นในประเทศลาวทั้งหมด เป็นการลงทุนที่เสียเป็นคนขายให้กับเมืองจีนนะเจ๊ ล้ำลึกไหม เขาได้กำไรแบบ เขาบอกว่าพันเปอร์เซ็นต์ก็มี อย่างสมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมืองเหมืองลาวอ่ะขาย รัฐบาลลาวขายให้เขาหมื่นล้านเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าพันธบัตรเขาอะขายให้จีนต่อสองหมื่นเงี้ย คือกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโดยที่ ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ขายต่อให้เมืองจีนเมืองจีนก็มาถลุงเมืองจีนก็มาผลิตเหมืองผลิตแร่ทำ ทรัพยากรตรงนี้ได้กำไรอีกมหาศาลแต่เขาได้กำไรแค่นี้ก็โอเคแล้วเขาพอ นี่ไงสิ่งที่เขาทำพอได้เงินมาก็ไปฝากไว้ที่ สิงคโปร์ฝากไว้ที่สิงคโปร์ฝากไว้ที่สิงคโปร์ แบงก์สิงคโปร์ฝากไว้ตรงนั้นทั้งหมดเลย แล้วตอนนี้ วิธีการก็คือว่า ให้ผมอ่ะเปิดบริษัท เข้ามารองรับ เพื่อซื้อข้าวสาร อย่างเดียวก่อนเบื้องต้นเนี้ย ผมก็ต้องวิ่งหาซื้อข้าวสาร หาซื้อข้าวสารวางเงินวางวาง วางเงินให้หมดเลย ซื้อทุกคนซื้อทุกเจ้าให้ผลิตให้เราเจ้าเดียว เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จ่าย แอล ซี ให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเขาจะเอาเงินจากสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาบริษัท เข้ามาค้ำที่แบงก์ผ่านแบงก์ไทย พอแบงก์ไทยมี แอล ซี ค้ำก็จะปล่อยเงินออกมาให้ให้เราซื้อข้าว ปล่อยออกมาร้อยหนึ่งแต่เราจะต้องหัก กับโรงสีข้าวอ่ะไว้สามสิบ แล้วเอาเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปฝาก fix ไว้กับธนาคารเหมือนเดิม แต่ไม่กู้ วิธีเล่นการเงินของเขานะ คือไม่กู้นะ ฝากไว้เฉยๆนี่แหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเอามาที่ว่าข้าวแสนตันใช่ไหม แสนตันก็อยู่ประมาณ อ่าสี่ร้อยไอ้สี่สี่ร้อย ยู เอส สี่ร้อย ยู เอส ก็เป็นเงินเท่าไหร่สี่สามสิบสองพันสองร้อยล้านนะแม่เจ้ ประมาณไอ้หมื่นสองหมื่นสอง ก็คือเนี่ยหมื่นสองก็คือคูณด้วยสามสิบเปอร์เซ็นต์สิบสองสามเป็นสามสิบหกสามพันหกร้อยล้านน่ะ ก็ฝากกลับเข้าไปที่ธนาคารไว้เป็น license เพราะฉะนั้นบริษัทผมจะเกิดมี license ขึ้นมาทันที นี่คือสิ่งเขาทำ พอเกิด license ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะขอ license เนี่ย ขอเงินจากธนาคารสามเท่าของ license มี license อยู่ สามพันหกร้อย ขอ license เนี่ยเพื่อเอาเงินมาทำทุมาทำโปรเจกต์สามเท่า ก็เอาสามสิบหก สามพันหกร้อยเนี่ยคูณด้วยสาม ก็อยู่ประมาณ สาม สามเป็นเก้าประมาณหมื่นล้าน โดยที่ เป็นเกมทางการเงินอ่ะเจ้แล้วก็เอาเงินหมื่นล้านนี่แหละ มาลงโปรเจกต์ พอลงโปรเจกต์เสร็จ สามปีจบ ก็เอาโปรเจกต์เนี่ย ไปทำ license ต่อ ในธนาคาร เพื่อขยับ เพื่อขยับเอาไปทำไว้สองหมื่นล้านในธนาคาร โดยที่เอา แอล ซี จากสิงคโปร์มาค้ำเหมือนเดิมนะ สูตรเดิม ค้ำไม่เฉยนะ แต่ไม่ได้เอาเงินมาเอามาค้ำ พอธนาคารก็จะปล่อยเงินออกมาให้เป็นโปรเจกต์ต่อไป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 เวียน แล้ว พอ พอโปรเจกต์ต่อไปก็คือ ก็จะเอา ทีนี้ก็จะให้ผมมาซื้อโรงแรมทั่วประเทศ แต่การซื้อโรงแรมอาจจะวางมัดจำตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยท่านบอก ให้ผมวางมัดจำโรงแรมที่ขายถูกทุกโรงแรม เพื่อที่จะทำ license แล้วก็ดึงเงินจาก สิงคโปร์มามาค้ำ แอล ซี ดึงตั๋วมาเฉยๆมาค้ำแล้วก็ขอเงินจากจากแบงก์ออกไป ไป พัฒนา renovate พอพัฒนา renovate โรงแรมสวยก็ขายให้ชาวต่างชาติ วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ โดยไม่ต้องใช้เงินเลย นี่คือเกมของเขา เกมเป็นแบบนี้ เจ๊พอเข้าใจไหม งงมากเลยนะความรู้เนี้ย แล้วนี่แหละเขาเรียกว่ากระดาษใบเดียว ที่เขาบอก วิชาที่ อ่า ช้างช้างช้างหยินเหรอ ช้างเหยิน สอนทักษิณ กระดาษใบเดียว แอล ซี ใบเดียว หมุนกระดาษให้เป็นเงิน แล้ว สมมุติว่าซื้อโรงแรมไว้สัก สักห้าสิบโรงแรมทั่วประเทศจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือพอแพ็กกลับเข้าไปที่ ธนาคาร กลายเป็นว่าทุกธนาคาร ทุกธนาคารเนี่ยจะ จะต้องจ่ายเงินให้กับเราหมด เพราะฉะนั้นเราอ่ะจะเป็นบุคคลที่ธนาคารไม่กล้าให้ล้ม เหมือน ซี พี มันจะต่างต่างจาก ซี พี คือ ซี พี ก็มีทรัพย์สินเป็น สินค้าเกษตรเป็นห้างเป็นอะไรแต่เราเป็นโรงแรม เป็นเกมที่ว่าจะสร้างทรัพย์สินสร้าง asset แล้วก็ถ้าเกิดว่าโรงแรมไหนที่ขายไม่ได้ เขาบอก ถ้าโรงแรมไหนที่ ขายเข้า ขายให้กับต่างชาติไม่ได้คือ อ่าไม่เข้าตาต่างชาติ เขาก็จะเอาไป ไปตั้งบริษัทที่ ที่ต่างชาติ แล้วก็ ซื้อตัวเอง คือไปไปตั้งบริษัทที่ต่างชาติ แล้วก็ซื้อโรงแรมของตัวเอง พอซื้อเสร็จก็เอาโรงแรมอะ รวบรวมโรงแรมที่ที่ตัวเองซื้อทั้งหมด แล้วก็ขายเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ปล่อยให้ตลาดทรัพย์บริหาร ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย สุดท้ายก็คือ อยู่เบื้องหลังของการเงินในในประเทศทั้งหมด โดยที่คนก็ไม่รู้จัก ไม่เดือดร้อนไม่มีศัตรู แต่ธนาคารทุกธนาคารนะไม่กล้าให้ล้มแน่นอน เพราะเขา เหมือนเป็นเจ้า เป็นผู้ครอบครอบครอง แอล ซี ของของทุกธนาคารไว้ในกำมือ เม็ดเงินทุกสิ่งอย่างธนาคารอยู่ในกำมือของเขาหมดเลย เกมใหญ่มาก นี่คือเกมของเขา แล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย จ่ายภาษีให้กับประเทศโดยตรง ไม่มีผิดกฎหมาย ทุกอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เริ่มต้นจากการจดทะเบียนบริษัท สักห้าล้าน พอแล้วค่อยปรับขึ้นปรับขึ้นปรับขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอจดเสร็จภายในสิบห้าวันก็จะไปแพ็ค แอล ซี ที่สิงคโปร์เข้ามาเลย ง่ายๆเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นของเขาอยู่แล้ว แอล ซี ก็ของเขา เพียงแต่ว่า มันจะเข้ามาด้วย มันจะต้องเข้ามาด้วยโปรเจกต์ ต้องมีโปรเจกต์เข้ามา แอล ซี ต้องมีโปรเจกต์ดึงถึงจะดึงเงินนี้เข้ามาไง แต่มาเป็น แอล ซี มาเป็นเป็นตั๋วค้ำ ไม่ได้ ไม่ได้มาเป็นเม็ดเงินนะเจ้ แต่ว่ามันเป็นตั๋วค้ำของธนาคารระดับโลก เพราะฉะนั้นธนาคารไทยก็ก็จะต้องยอมรับโดยปริยาย เพราะไทยธนาคารไทยเป็นเป็นตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ที่จะต้องอาศัยธนาคารใหญ่ระดับโลก หมุนเวียนเงินอยู่เขาก็ต้องยอมรับ ใน แอล ซี ที่ ออกมา ไปบ้านด็อกเตอร์เลยใช่ไหม โอเคจบ